ทุกวันนี้เหมือนมีลูกอะพี่ก็สลับกันเลี้ยงครับ
วันหนึ่งเขามีคนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ย
โอ้ยินดีมากๆครับพี่เพราะว่าเขาเป็นคนดีครับพี่
แต่ก็ยังไม่เป็นโอกาสถ้าถือว่าวันใดวันหนึ่งต่างคนต่างไม่มีใครแล้วรู้สึกว่าโอเคเราน่าจะปรับตัวเข้ากันได้ใหม่
ใช่ครับพี่ใช่ครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่วันนี้ไง
อันนี้พี่ขอไล่ประเด็นก่อนเลย
ได้เลยจ้ะพี่จ๋า
ตั้งแต่เริ่มกับก้อยเลย
ครับพี่
ตอนนั้นตอนที่ออกมาแถลงว่าเราโอเคแยกกันแล้ว
ใช่ครับตอนนี้ก็น่าจะห่างกับน้องประมาณ2 เดือนแล้วมั้งครับใช่ครับพี่
2 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ติดต่อกันหรือว่าได้พูดคุยกัน
จริงๆพูดคุยกันแทบทุกวันนะครับแต่ว่าจะคุยเฉพาะเรื่องน้องไนล่าเพราะว่าเลี้ยงหมาด้วยกันไงก็เวลาจะคุยก็จะคุยเฉพาะแบบเรื่องหมาเพราะว่าทุกวันนี้เหมือนมีลูกอะพี่ก็สลับกันเลี้ยงครับอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดผมทำงานเยอะก็จะไปส่งที่บ้านน้องก้อยครับถ้าน้องก้อยทำงานเยอะผมก็จะไปรับน้องหมามาไว้ที่บ้าน
มันผ่านระยะทำใจหรือยังคะนิกกี้ค่ะ
อะไรนะครับ
ผ่านระยะทำใจ
ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วพี่ตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วเพราะว่าน้องเขาก็มีความสุขผมก็มีความสุขแล้วครับเพราะว่า2 เดือนแล้วพี่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เรียกว่าพอ move on ได้ไหม
move on ยังไม่ได้ดีกว่าพี่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากคุยกับใครอะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นว่าก็ไปเจอกันบ่อย
เจอกันก็เจอเฉพาะส่งน้องหมาครับพี่แล้วก็มีเจอกันรอบเดียวก็คือเจอกันตอนที่เขามาทานข้าวแล้วก็ผมเอาหมาไปอาบน้ำ
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดียว
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดียวแต่ว่าบางครั้งเวลาไปส่งน้องหมาที่บ้านก็จะเจอเขาก็มีบ้างครับ
แต่วันเกิดก็จะมีการอวยพรให้กันและกันอะไรวันเกิดก็จะมีการอวยพร
ใช่ใช่ใช่พี่เพราะว่าไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันในมองกล้องนี้มันมีหลายกล้องไง อ๋อเพราะว่าไม่ได้ทะเลาะกันไงพี่เราก็แบบว่าเลิกกันดีอ่ะยังแบบว่าห่วงใยกันแบบคุยปรึกษากันตลอดครับ
คำว่าห่วงใยกันอาจจะทำให้เราคิดว่าอาจจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม
อันนี้กลับมาคืนดีได้ไหมมันอันนี้ผมมันไม่ได้แบบว่าอยากตอบแบบดารานะพี่แต่ อนาคตอันนี้พูดจริงเลยอันนี้พูดจริงเลยถ้าเกิดแบบว่าวันหนึ่งเขาอยากกลับมาแล้วก็ผมอยากกลับไปคบกับเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อนาคตเลยครับอันนี้
เรียกว่ามีโอกาส return ได้
เพราะว่าผมว่าน่าจะมีโอกาสนะถ้าผมมองนะเพราะว่าเขาก็เคยพูดว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาสใช่พี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดน้องเขามีความสุขอะไรเงี้ยเราก็ให้น้องเขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปก่อนส่วนเราก็โอเคตอนนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วจะอยู่แบบไม่มีใคร
อะไรนะครับพี่
จะอยู่แบบไม่มีใคร
อยู่แบบไม่มีใครเหรอพี่ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยากมีแฟนนะพี่เพิ่งเลิกเองเพิ่งเลิกมาแบบว่า2 เดือนน่ะแล้วก็ผู้หญิงเขาก็น่าจะกลัวเราด้วยมั้งเพราะว่าภาพลักษณ์เราก็ดูเป็นว่าผู้ชายเจ้าชู้ไง
ใช่ระหว่างทางมาเราได้มีการไปง้อเขาไหมหรือว่ามีการ
พี่
ตั้งแต่แยกกันมา2 เดือน
คือโทรหาเขาช่วงแรกๆครับพี่โทรหาเขาช่วงแรกๆครับแต่ว่าเราก็ดูแล้วว่าถ้าเกิดเราแบบว่าอยู่อย่างเงี้ยน้องเขาน่าจะแบบสบายใจกว่า ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นน้องเขามีความสุขแล้วก็โอเค happy อยู่อย่างนี้ก็โอเคครับ
ยัง support เรื่องงานกันและกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ก็ support กันตลอดครับเรื่องงานครับ
นิกกี้แสดงว่าตอนนี้เราก็ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเลย
ยังเลยพี่เพราะว่าเพิ่งเลิกแค่อ๋อโทษเห็นพี่ถามเนี่ย
ตัง
อะไรนะครับอ๋อมองตรงเพิ่งเลิกแค่2 เดือนไงพี่ก็เลยแบบว่ายังไม่ได้แบบว่าอยากมีแฟนเลยครับ
อย่างนี้ได้ถามเขาบ้างไหมว่าแบบ ได้ถามเพื่อนเขาบ้างไหมว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่เลยครับพี่ผมไม่ได้แบบว่าติดต่อใครเลยครับถ้าเกิดคุยก็คุยเฉพาะกับแม่น้องก้อยครับแล้วก็คุยกับน้องก้อยครับกับเพื่อนๆเขาผมไม่ได้ติดต่อนะครับ
แล้วแบบนี้คือทางก้อยคือสามารถคิดว่าเขาจะเปิดใจไหมหรือว่าเขาจะแบบความรู้สึกเดียวกันกับเรา
ก็ผมเขาก็ยังคุยดีนะพี่แต่ว่าตอนนี้คุยแบบว่าพี่น้องมากกว่าครับคุยแบบเพื่อนไงปรึกษาเฉพาะเรื่องน้องหมาเลยเรื่องอื่นไม่มีเลยครับตอนนี้
ตอนนี้เรียกว่าเราเดินหน้าง้อก้อย
ไม่แล้วครับพี่ถ้าบอกว่าเดินหน้าง้อก้อยนี่คือไม่ได้แบบว่าง้อน้องก้อยเลยครับเพราะว่าถ้าเห็นเขาใช้ชีวิตทุกวันนี้เขามีความสุขแล้วเราก็โอเคไง เราก็ใช้ชีวิตของเราแล้วก็ทำงานของเราก็โอเคต่างคนต่างมีความสุขก็โอเคครับพี่
นิกกี้กลัวไหมว่าพอเราโสดปุ๊บสาวเขาจะไม่กล้าเข้ามาอีก
ครับพี่
เราเขากลัวที่
เราก็เข้าใจเขานะพี่เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบว่ามาดูตัวเองแล้วคงไม่ค่อยชอบตัวเองหรอกเพราะว่าภาพลักษณ์ก็มีแต่แบบว่าทะลึ่งเจ้าชู้อะไรเงี้ยก็เข้าใจครับไม่ได้อะไรเลย
เราแค่รู้จะปรับภาพลักษณ์ไหมให้
อะไรนะครับ
นิ่งๆขรึมๆบ้างอะไร
ตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าแบบว่าโดนตัวไม่เหมาะแล้ว ตอนนี้เราก็รู้ตัวแล้วว่าแบบว่าโดนตัวไม่เหมาะแล้วตอนนี้ก็พยายามจะไม่แบบว่าทำคอนเทนต์ที่แบบว่าโดนเนื้อโดนตัวผู้หญิง
ตัดไปเลยเหรอเรื่องนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่โดนตัวเลยพี่ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่แบบไอ้นั่น ยังไม่โดนตัวเลยใช่ใช่พี่ เพื่อความมองใครอีกอะ
มองนิกกี้ค่ะ
อ๋อ
ต้องบันไดเรื่องไม่มีใครมอง
ครับพี่
โอเค
เหมือนเราเข็ดกับความรักไปเลยไหมคะหรือว่าก็คือรอเวลาทำใจก่อน
ก็ไม่เข็ดนะครับพี่เพราะว่าความรักที่ผ่านมามันก็มีความสุขไงน้องเขาก็แบบว่าดีมากครับก็ไม่ได้เข็ดครับพี่
เรามีผลกระทบจากทัวร์ที่ลงเราเยอะไหม
อะไรนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาเรามีผลกระทบจากทัวร์ที่ลงเราเยอะไหม
อ๋อมันก็มีอยู่แล้วครับพี่แบบว่าลูกค้าเขาก็แบบว่าชะลอไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะครับพี่
แสดงว่าก็คือรายได้เราหายไป
ผมไม่เป็นคนไม่ได้แบบว่าเครียดไงผมก็เลยแบบว่าโอเคไม่มีใครจ้างผมก็ฟิตเนสอยู่บ้านแล้วกัน ไม่ได้เครียด
ที่ถ้าแบบก้อยเขามีความสุขแล้วถ้าอยู่วันหนึ่งเขามีคนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ย
โอ้ยินดีมากๆครับพี่เพราะว่าเขาเป็นคนดีครับพี่ น้องก้อยอ่ะเขาเป็นคนดีมากถ้าเกิดเขาแบบเจอคนที่แบบว่าดีหรือว่าเหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็จะดีใจกับเขามาก
ๆเราไม่เสียดายเลยพี่
โอ้โหเสียดายไหมเหรอพี่ ไม่นะเพราะว่า3 ปีที่ผ่านมามันก็มีความสุขแบบมากๆแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็ดีใจกับเขาด้วยถ้าเกิดเขามีเพราะว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ
แต่ก็ยังไม่เป็นโอกาสแต่ก็ยังไม่เป็นโอกาสถ้าถือว่าวันใดวันหนึ่งต่างคนต่างไม่มีใครแล้วรู้สึกว่าโอเคเราน่าจะปรับตัวเข้ากันได้ใหม่
ใช่ครับพี่ใช่ครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่วันนี้
อีกมุมนึงคนก็ชมก้อยเยอะมากว่าแม้จะเลิกกันแต่ว่าก็ยังให้เกียรตินิกกี้เสมอ
ใช่ครับเพราะว่าเลิกกันดีมากครับพี่เลิกกันดีมากแบบว่าเลิกกันดีอ่ะไม่ได้แบบทะเลาะกันเลยครับตอนเลิกเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้ทะเลาะกันครับพูดกันแบบดีๆครับโอเคจ้าขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ